เดี๋ยววันนี้จะมาลองเทสดูดน้ำเข้านาครับ ทั้งสี่เครื่องนะครับ อันนี้มันมีน้ำตรงนี้หน่อยหนึ่ง นู่นแถวโคกๆไม่มีครับ เดี๋ยวไปดูใส่กัน ดูดเล่นครับ
นาค่ะ
หาพี่จำ ไปเดี๋ยวย้ายเครื่องไปกัน
เดี๋ยวเสียสละยืนดู
อืม อันนี้ตั้งนะครับ แต่พื้นที่ที่จะดูดมันรกครับ ทำความสะอาดสักนิดนึง เอาเศษๆมันออกครับ เดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปในใบพัดเพราะว่าแรงดูดมันเยอะครับ มันจะมีตัวแดงนะครับ ผมสั่ง ผมทำพิเศษครับ มันจะยาวเขา นี่ ไอ้พวกนี้แค่นี้ อันนี้คือขนาดเดิมขนาดตัวเหลืองนะ ขนาดเมตรเมตรครึ่ง ขนาดนี้ ถ้าตัวนี้มันจะเป็นสองเมตรมั้ง น่าจะใช่ นี่ครับ ยาวกันพอสมควร อ่ะ ลองสตาร์ทเครื่องไหม มันจะหล่นน้ำไหม เดี๋ยวลองก่อนนะ ลองทีละเครื่องก่อน ดูดิว่ามันแรงดูดของมันจะจะหล่นน้ำ
อย่างแรงอะ
เอาเครื่องกลับไป
ฮะ
เครื่องกลับไป
โคตรแรงเลย
เอา
ไม่มีเลย โคตรแรงเลยอะ
ที่ขยะ มันได้แรงกว่านี้นะแต่ที่ขยะมันเยอะ
ต้องแบบที่โล่งๆนะ
ใช่ ที่โล่งๆ ถ้าที่โล่งๆอะดี
น่าเล่นใช่ว่าแบบว่าทำไมฉีดยานะลงไปเล่นแล้วนะ
ไงเหรอ
แต่ว่าไม่ฉีดยาแล้ว น้ำยา
น้ำยา
ขนมจีนด้วย
เออ ไหวรอด
เครื่องงานน้ำมันหมดเหรอ โอ้โหเออน่าจะเป็นต้องนานแล้ว
เสียงก็ยังกับตัวอะไรร้องอะจิ้งหรีดร้องเอ๊ะเลยเครื่องอะ
ทำไมเขาทำสวิตช์จะไว้ลึกเลยอะ
ไม่รู้อะ
บางทีแบบเราจะดับกัน <laughs> มองไม่เห็น
ตาไม่ดีดิ
อืม
นี่ครับ อันนี้ก็คือที่ลูกค้าสั่ง มีเจ้าของแล้ว นัดเขาไว้
นี่ของพี่ของพี่ของพี่พี่ใช่ไหมที่บอกมีเจ้าของแล้วเนี่ย
อันนี้นัดเขาไว้ประมาณสองสามเดือนครับก็เสร็จแหละเสร็จประมาณสองเดือนเสร็จครับ ใครอยากสั่งจองก็ลองทักเข้ามาสอบถามมาได้นะครับแต่ผมว่าตัวนี้กำลังโอเค ดีเลยอ่ะ
มันยาวพอดีเลย
เออมันยาวดีเลยอ่ะแต่ข้อเสียมันคือมันหนัก หนักนิดนึง
สำหรับคนตัวเล็กก็อย่างพี่มันก็จะจะหนัก
ใช่จะหนักนิดนึงแต่คนตัวปุกใหญ่ๆก็น่าจะไม่หนักห่างกันประมาณโลนึง กับเครื่องพวกนี้นะครับอันนี้ก็ ไอตัวแรกผมเห็นไหมมันจะสั้นกว่าเขา จะสั้นกว่าแล้วก็ขยับความยาวไปหน่อยอันนี้กำลังน่าจะพอดีแต่เนี้ยแบบ ใช้ได้เลยตัวเนี้ย ดีเลยอะ เมตรสองเมตร ไปเดี๋ยวรีวิววันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งลูกค้าครับอาจจะไปรีวิวอีกทีนึงอาจนะ ดูที่มันไม่มีหญ้าตอนนี้มันดูดน้ำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าหญ้ามันเข้าไปพันใบพัดและปิดหัวกะโหลกปิดทางน้ำน้ำเลย ไม่แรงเท่าที่ควรครับ
แล้วก็ไปหาสูบสระเขาแล้วก็จับปลา
มันมัน หนึ่งเลย น้ำไม่มาดูด รอบเครื่องรอบเครื่อง มันอุดนะรอบเครื่องมาแต่น้ำไม่มามันก็ทำให้เรา เปลืองน้ำมันครับมันก็ต้องหาที่โล่งๆเปลืองน้ำมันหนึ่งน้ำไม่แรงสองครับแล้วก็ต้องแบบที่โล่งๆหน่อยหนึ่งอันนี้มันขี้ขยะมันเยอะ ถ้าใครยกกลับเนี่ย
พี่
น่าสนใจสอบถามมาได้นะครับ
อันนี้ อันเครื่องเครื่องสีแดงกี่นิ้ว
กี่นิ้วสามนิ้วหมด
อ๋อเครื่องแดงก็คือยาวสามนิ้วหรือว่า
ท่อสามนิ้วถามว่ากี่นิ้ว
อ๋อท่อสามนิ้ว และอันเนี้ย
สามนิ้วหมดทุกตัวเลย
อ๋อขนาดเท่ากันหมดแต่แค่นู้นยาวเฉยๆอ๋อ
ใช่ ใช่นู้นสองเมตรอันนี้เมตรครึ่ง ใช่
คือแตกต่างกันตรงนี้
ใช่
และไอ้ตรงเนี้ยล่ะทำไมอันอันของเดิมพี่มันมีมีแบบนี้และนู้นมีแบบนู้นอะ
อันนี้ก็คือต้นแบบ
อ๋อต้นแบบ
อันนี้คือว่า ถ้าสมมติตอนตอนที่เราทำใช่ไหมอันนี้เครื่องแรกครับที่ทำอ่ะถ้าสมมติเครื่องติดอยู่เราเผือไว้จับเผาเงี้ยมันก็จะจะจะหมุนได้แต่เนี้ยทำมายาวจับได้ครับยกได้
อ๋อมือโดนได้แต่ว่าอันนี้มือโดนไม่ได้
อ่า อ่าอันแรกอ่ะที่ทำอ่ะ ก็ทำตัวประคองเฉยทีนี้มัน มันสั่น <laughs> มันสั่นเผามันยาวมันมันมีอาการสั่นบ้างสั่นแล้วไปฟาดอันนี้ก็เลยทำเป็นบูทยาวเลย
อ๋อ
บูทยาวเลยเนี่ยเรื่องอาการสั่น และ
ลดอาการสั่นและกันมือเราด้วย
ใช่ ใช่กันมือด้วยแล้วก็สามารถจับยกได้ด้วยยกเงี้ยได้ด้วย
อืมอันนั้นคือยกได้นี่ก็คือกันมือเราไปโดน
อ่าอันนี้ก็ยกได้แต่เจ็บมือนิดนึงแล้วก็เวลาเครื่องติดอ่ะเราจะไปจับปุ๊บมันจะม้วนเลยอย่างเงี้ยเครื่องติดเราก็สามารถจับได้ เนาะ แก้ไขไปเรื่อยก็เรื่องเรื่องมีอีกถังน้ำมันอีก ถังน้ำมันเนี่ยมันมันจุน้ำมันเล่นน้อย นิดนึง
อันนี้น้อยกว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่น้อยกว่านิดนึง
แบบกลมจะน้อยกว่าสี่เหลี่ยมอันนู้นเหรอ
อ่าน้อยกว่าอันนี้อันใหม่ก็เป็นสี่เหลี่ยม มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนถังพวกถังรถบรรทุกอะไรเงี้ยอันนี้ก็มันก็เป็นถังต้นแบบ
บรรจุได้น้อยกว่านี่คือถึงครึ่งลิตรไหม
ครึ่งลิตรอันนี้ครึ่งอันนี้เกือบครึ่งลิตรอันนู้นน่าจะครึ่งลิตรกว่ายังไม่ยังไม่ตวง
อ๋อ
ครึ่งลิตรกว่า ใช้งานอเนกประสงค์ครับเล่นได้ยาวๆแต่น้ำมันหมดบ่อยนิดนึงก็เพราะเหมือนเครื่องระยะแหละมากินน้ำมันอยู่ครับ
คงกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้หรอกเนาะ
ยี่สิบนาที อืมยี่สิบนาทีแต่แต่ยังไม่ลองวัดนะว่าเร่งสุดจะใช้ได้กี่นาที แต่ถังมันใหญ่กว่าพัฒนาไปเรื่อยครับชุดใหม่อาจจะมาอาจจะพัฒนากว่านี้อันนี้ตัวต้นแบบนี่คือตัวขายแล้ว ตัวขายก็คือว่าจะดีขึ้นนิดนึง จะพัฒนามาจากตัวต้นแบบครับอันนี้คือตัวเล่น
อ๋ออันนี้ล้อ ล้ออันนี้ยางรั่วไม่ไปปะอ่ะ
อันนี้คือลากได้แล้วอันนี้คือ
อันนี้เป็นล้อตันแล้วใช่ไหม
ใช่ล้อตันหมุนได้เลยลากได้เลยแต่อันนี้มันเป็นล้อ ลากไม่ได้ล้อสวยงามไม่ใช่
อ๋อต้นแบบก็คือเป็นล้อสวยงามลากไม่ได้อันนี้คือเป็นล้อตันลากได้
ใช่ อืม ใช่ลากได้เลย
แบ่งเบาภาระได้ไม่ต้องยกหนัก
อืมลากได้สำหรับเด็กๆเด็กๆคงพ่อแม่คงไม่ไม่ให้เล่นหรอกมั้งพ่อแม่คงเล่นเองเหมือนเราเลยแหละลูกเรายังไม่เล่นเลย ลูกพี่ยังไม่เล่นเลย แต่พ่อเล่น ไปยกเครื่องกลับกัน จะไปแกะสมุนก็ได้
อย่าพักเด้อ
โอ้โหพี่ชนหนูลงปากกันโล
<laughs>